เกิดบ้านนิกกี้นาชาัดเคลียร์ใจหลังประกาศตัดพี่น้อง หลังจากที่นิกกี้นาชาัดได้พูดไว้ในรายการแฉว่าจะขอตัดขาดน้องชายเมาณชางานนี้ก็ทําให้คนในครอบครัวถึงกับงงในคําตอบของนิกกี้เพราะเหตุนี้เมาณชาน้องชายของนิกกี้จึงตัดสินใจบุกไปหาพี่ชายที่คอนโดเพื่อสอบถามว่าเพราะอะไรถึงได้พูดตัดขาดพี่น้องและแม่กลางร,รายการเช่นนั้นซึ่งเมาได้นําคลิปดังกล่าวมาโพสในรายการ YouTube ของตัวเองกับตอนที่ชื่อว่าเคลียร์ใจนิกกี้ ตัดพี่ตัดน้อง และในต้นคลิปน้องชายยังมีความงงเมื่อได้ทราบข่าวดังกล่าวและพูดถึงนิกกี้ว่าทุกคนนิกกี้เป็นพี่ชายที่ดีมากเป็นพี่ชายที่ช่วยผมทุกเรื่องช่วงที่ผมลำบากตอนที่ผู้จัดการผมเสียเขาก็ดึงผมมาทำ u t u b e ผมเลยได้ทำ u t u b e จนถึงทุกวันนี้ให้ทุกคนได้ดูเขาเป็นคนที่ชีน้นำและดึงมาทำเป็นคนที่ดึงผมขึ้นมาจากหลุมแรกๆเขาก็ชวนผมไปถ่ายด้วยบ่อยๆแต่หลงัลงๆไม่เรียกผมเลยเพราะเขาคิดเอาเองว่า ถ้ามีผมยอดมันจะตกและผมจะไปถามเขาเพื่อนแม่ก็ส่งมาถามแม่เหมือนกันตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเดี๋ยวจะไปเคลียร์ว่าตกลงยังไงตกลงจะไม่เอาแม่แล้วไม่ให้เงินเดือนแม่แล้วซื้อบ้านใหม่แล้วจะไม่ยุ่งกับครอบครัวงานนี้นิกกี้ส่วนกับทันทีว่าถ้าปรึกษาเดี๋ยวก็ชวนไปลงทุนอีกเมาสถามต่อว่าคนเขาเชื่อนะคุณไปซื้อบ้านกดจะไม่ให้แม่อยู่ตัดแม่แล้วงานนี้นิกกี้นาชาติถอนหายใจแล้วบอกว่า ทมน้องก้อยเลยถ้าตัดแม่ตัดน้องคอนโดที่ทองรอผมจะยกให้เมาด้วยซ้ำยังตัดแม่ได้ไงรถกระซือให้แม่ใหม่ด้วยซ้ำไม่อยากเล่นทางตันยูแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเล่นลูกกระตันยูอภิชาตบุตรเอาทีวีเคยมีอยู่ช่วงนึงคนชมเยอะแล้วเลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองดัง ทำให้รู้สึกว่ามีคนรักทำให้เรารู้สึกว่าเหิ่อมเติมแต่พอคนมาด่ามันทำให้รู้สึกว่าชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ไม่เครียดและมีความสุขกับตัวเองและล่าสุดนิกกี้พิมพ์แบบนี้เจอดราม่าเต็มๆถึงกับเดือดสัดกลับอย่างเลืเ้เ h อะความแซวมาทางดราม่าว่าไม่เข้าใจเมื่อไหร่จะเลิกเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิงสักทีจากที่ดูก้อยผู้หญิงควรรู้สึกยังไงที่แฟนตัวเองไปพูดลับหลังเลินแบบนั้นถ้าโฟไม่เอาลงสตอรี่วันิกี้พูด แบบไหนไก็คงไม่รู้ว่ารับหลังนิกกี้พูดแบบไหนเวลา DM คุยกับหญิงก็เป็นตัวตลกให้คนขำต่อไปเรื่องมันเกิดที่ DM ไม่ใช่พิมพ์ตรงนี้ลองคิดกับกันถ้าแฟนคุณทำแบบนิกกี้คือ DM คุยส่วนตัวกับเพื่อนที่เคยปืม้ม